สวัสดีครับคุณครับ
โอเคครับ
วันนี้เราอยู่ที่
ส่วนผมเป็นตากล้องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทัวร์เอ่อสะพานเหล็กกันใช่ไหม
ตอนแรกตอนแรกเรากะว่าจะถ่ายกันตั้งแต่เริ่ม ดูเริ่มครับ เริ่มหมดตัวแล้ว
โอ้ว้าว พาทัวร์
ตอนแรกจะถ่ายแต่ไม่ถ่ายครับมัวจะซื้อของ
โอ้โห เป็นพัน
อยากจะบอกว่าตามหลักแล้วของถูกมาก
นี่เรามาแก๊งสามสาวสยองขวัญ ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง นี่เราเอาไปขโมยมาอีกสองคน ไม่ต้องใส่หลักนี่ก็ได้
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ไง
อ้าว ไอโอมมึงก็ถอดหูฟังเชื่อมต่อออกดี ถอดออก ไม่ได้เหรอโอมมึงต้องใช้ของมึงถ้าเกิดมึงจะพูดไมค์ของมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูปรับให้
อ่ะ
เอาเอาไม้ออกแล้วมา โง่
มามามาเดินดูกันต่อ เชดา
ก็อย่าโกหกดิ ทำไมชอบโกหก
เชดา เกม
มีทุเรียนด้วยว่ะ ตุ๊กตา
อะไรนะ
มึงซื้อให้นิชาดิ
อ๋อ
ปี้เพทามนี้
อะไร นี่บอร์ดเกม
เก็บไว้ก่อนไม่มีตังค์ คือเข้ามาเท่าไหร่จะได้ไปดู
ช่วยช็อกโกแลตหรือเปล่า กัดได้เหรอ ด้านไหนด้านไหน
เดินตรงไปดิ
ตรงไปเลยตรงไป
เชคช่วย มีโมเดล figure เต็มไปหมดเลยครับ
มีอีกเหรอ
เออสิ้นสุดชั้นบนสุดละ
เฟิร์สกูว่าเฟิร์สโม่กูว่าอันเนี้ยไม่ได้แล้ว
ทำไมวะ โอ้ยโอมเชี่ยมีครบเลย เอาว่ะ เชี่ยปืนก็มี เอาแล้วครัวโดน
มุ่งมุ่งรอรอก่อนไปสำเพ็งก่อนไปสำเพ็งก่อนค่อยขึ้นมา
เข็มขัดเข็มขัดก็มี
มุ่งมุ่งไอ้บุ้ง
เชี่ย
ไปสำเพ็งไปสำเพ็งเสร็จกลับมาได้ไหมอ่ะ
กลับมาก็ต้องขึ้นรถตรงนี้ไอ้เหี้ย
เชี่ยมีมีหมดเลยวะ
กูบอกแล้วว่ามันมี
มึงเหมือนชาวต่างชาติเลยเพื่อนมึงรู้ตัวปะ
小小没水小小小小
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่มันมีเข็มขัด
哈马哈马
มันมีเข็มขัดแค่อันเดียว
ออกทางนี้เหรอวนทางนู้นออกทางนู้น แล้วก็เลี้ยวทางนี้จะลง ไอ้โม่เหมือนชาวต่างชาติมากเลย
ใช่เหรอ
เออมึงถือโทรศัพท์แล้วเหมือนชาวต่างชาติ
ว้าว
โอ้โห
พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย
This is amazing.
ใช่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 
小小学习累吗？
โคตรเหลือ ออกได้ ไม่ได้ ได้ออกตรงนี้ได้ออกตรงนี้ได้
โอ้ กูเป็นตลาดท่านหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ กูจะกิน มึงเดี๋ยวท่องเที่ยว
เดี๋ยววันนี้ให้เบียร์เป็นตากล้องหนึ่งวันให้เป็นคนนำหนึ่งวัน
นักท่องเที่ยวชาวจีน เนี่ยเบียร์เลโก้ข้างหน้าเพื่อนเออเห็นเพื่อนกำลังเดินมา
เลโก้อีกแล้วเหรอ
น่ารักนะ
เออ
พูดเหมือนมันใกล้บ้านมาก
ดอกไม้อีกแล้ว
อ่ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้
เชี่ยนี่มันคุโรม
อะไรอะโม
ิ
เดี๋ยวพี่ออก
อืม ใช้ได้สวยใช้ได้
สำเพ็งมี
อุ้ย เชื่อทุกคนดูนี่ดิครับดาบ
ชาวชาวต่างชาติ
ดาบโคตรเท่
รายละเอียดมันน้อยไป
ลืมไหมเนี่ยอันแรกหรอก
รายละเอียดมันน้อยแบบ
กูลืมด้วยว่า
สวยมาก
ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ได้สิ
ตรงนี้ได้พกเงินมาเยอะ
ซื้อกล่องเล็กๆไม่มีมีสแลมดังเหรอใช่สแลมดังปะวะ
ๆซัมดังใช่ใช่
นี่ไงขายเป็นถุงโอมเป็นถุง เอานี่แม่โง่กูซื้อให้
โอ้ fuck me โอ
โอ้โห
้
โอ้ยแต่ละอันที่
โอ้ลองช่องกูติดเหลือเลย
ถ้าติดเลทดีกว่าเพื่อน
นี่อันเนี้ยโอม ขนาดอันเนี้ย
ตันเลย เฮ้ยอันเนียนี่
ก็กูก็พูดอยู่ว่าอันเนี้ย
อุ้ยเกลียดดีเนี่ย
นี่ไงไอเรื่องแฝดอะ
เลมกับแอม
แฝด
ไม่ใช่ดิแฝดห้า
ก็เรื่องแฝดนะไม่เรียกแฝดแค่
มึงแฝดแบบแฝดอย่างเดียวอ่ะกูก็งง
นารูโตะ อ้าวพวยเบียร์
อ้าวหายเพื่อนหาย
ไปทางนั้นเนี่ย
เออต้องมาทางนี้ตรงนั้นมันตัน
กลับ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 
ไอโอมฟังดิ
กลับ
นี่ก็มันอยู่ในร้านกล่องสุ่มปะ เฮ้ย
หลอดโดนโม
อันนี้การ์ตูนเรื่องนี้สนุกไอ้เหี้ย ที่มันเป็นปลาทองอ่ะ
บอทองอ่ะ
นี่ไงเป็น ร้อยเดียว เอาเลยไหม
ฮะ เร็ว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 
โอ้ยเน้นถูก
โอ้
มึงคิดคิดเห็นยังไงใช่ใช่ใช่
ว้าว ชิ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 
ใช่ใช่ใช่
ชิชิชิ
เอาเลยเพื่อนเอาเลยใจรัก อันนี้มัน
เมาเหรอ พี่เขาบอกมีเป็นแบบหน้าไปดูไหม
กูว่า
สองอันสองอันร้อย
ว่านะ กูว่ากลับบ้านตังค์หมดแน่ๆ
อันก็ร้อย
ไม่ใช่
อะไรร้อยอะไรร้อยอะไรอะไรร้อยสองอันร้อย
ร้อยร้อย
ไป
กูเป็นคนที่เอามาเท่าไหร่แม่งหมดเท่านั้น
รู้ยี่มึงเอามาห้าพันดีกว่าเนาะโอมเนาะ
เออรู้เอามาห้าพันเหรอแม่งก็หมดหมดไปเลย
เออ
เออเออจะได้ไม่ต้องมีตังค์กินข้าว
เออเอามาหมดแม่งเลย
โอมอย่าไปโดนพี่เขาอันไหนน่ารักสุด
โอ้ยน่ารักไหม
อันนี้กับอันนี้อะ สองอันนี้ แต่กูชอบอันนี้
ผมว่าอันนี้น่ารักกว่านะครับทุกคนทุกคนคิดว่าเห็นว่าไงบ้างครับทุกคนบอกว่าอันนี้น่ารักกว่า
มึงไลฟ์สดเหรอมึงคุยกับใครเนี่ย
ใช่กูคุยคนเดียว อยู่กับเอ่ออันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยเอ้ยชื่ออะไรครับชื่ออะไรสัตว์ชื่ออะไรเหี้ย ซื้ออะไรครับ
อย่าคิดเยอะไม่ใส่
ซื้อไหม
ขอหยิบ
อ๋อ
เรียกพี่ไป เดี๋ยวจะมึงกำลังขอคิดไต่ตองก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
ทุกคนบอกว่าซื้อเลย
คิดช้า เออ
ทุกคนพิมพ์ในไลฟ์บอกว่าซื้อเลย
เออเขาพิมพ์
คนดูประมาณสามร้อยแล้วคนแล้วนะตอนนี้
เออ ล้านคนเนี่ยบอกว่าซื้อเลย
คายเบบี้ถุงเท่าไหร่มึง
ล้านคนเลย
มันไม่ถูกกันมาใช่
เฮ้ย ซื้อเลยซื้อเลยอย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ยอย่าคิดนานครับ
เอออย่าคิดเยอะ
มีโมอยู่ก็ดีนะกูจะไม่ต้องพูดอะไรให้โมแม่งถ่าย entertain ไปเหี้ยแล้วก็ลงช่องกู
ไปไปกด เคพัท
ดูกันนะครับมีเท่าไหร่ เฮ้ย
เออ
ไม่มีเงินไปดีกว่า อุ้ย มันมีดอกไม้ด้วย เออ
อ๋อ
เฮ้ยนี่มัน
ไอ้นี่นี่แหละซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้
ไอ้เชี่ยนี่มันมันเป็นมันเป็นถั่วหรือมันเป็นหินวะสรุป
มันเป็น
เนี่ยซอมบี้เนี่ยข้างบน
ไอ้ไอ้นี่กูไม่ชอบไอ้เชี่ยนี่
วอลนัท
อะไรอ่ะไอ้ที่มันโยน
ที่มันเออมันกระโดดข้ามได้กูเฮ้ยมันมีเยอะเลยนี่หว่าไอ้เชี่ยนี่กูก็ไม่ชอบ
เออ
อันนั้นใช่เหรอ
ไม่รู้ร้อยหนึ่งมั้ง
กล่อง ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
ห้าสิบบาท
พี่คะถ้าแบบนี้กล่องเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบโอม
ห้าสิบ
มึงซื้อไปยกทีมเลย
ไม่รอกลับมาก่อนรอกลับมาก่อน
โอม
รอกลับมาก่อน
รอกลับมาก่อน
โอม เฮ้ย
กูว่ามึงต้องเผื่อเงินซื้อกะพวกเข็มขัดด้วยว่ะไอ้ที่นั่นแม่งน่าโดนสัตว์เลย
พอมันสำเพ็งอาจจะหมดที่สำเพ็งเลยก็ได้ไม่ถึงนี่
แสดงว่านั้นถูกกว่า
เฮ้ยหรือคนจบที่นี่ดีวะไม่ไปแล้วสำเพ็ง ไปไปไปเลยไปต่อไปทางนั้น
โม่ว่าเราแบ่งเป็นสอง อี พี ได้วะ
สอง อี พี อ่ะ อี พี
อี พี หนึ่งสะพานเหล็ก อี พี สองสำเพ็ง
อีพี เดี๋ยวไปทางนั้นกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เรามาดู
โอ้คนเยอะคนเยอะ
ฮัลโหลพี่ฟ้า
โอ้
ต้องอยู่กับชายฉกรรจ์เร็วๆอีกครั้งหนึ่ง
เชี่ยนี่มัน อิดโผล่มาจากนรก
เนี่ยบอร์ดเกม
อันนั้นเป็นบอร์ดเกมว่ะเพื่อน
เกม
ไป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  ไปดูอย่างอื่นต่อ
เนี่ยอะไรพวกบอร์ดเกม
โชว์ใช่ใช่ไหม
บอร์ดเกมน่าสนใจแต่ว่า
ใช่ไหม
เราเก็บตังค์ก่อน
ใช่ไหม ใช่
มึงมาช่วยเพื่อน
ยูอิจิโร่
เออเออบัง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 
เชี่ยโคโคคุชิโบ
โคชิโบ เฮ้ยสวย
ไอ้เชี่ยสวย
ไอ้เชี่ยเข็มขัด
เข็มขัดมาครบเซตเลยเพื่อนอันนี้มาครบเซตเลย
เฮ้ยเคเบ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ไอ้มุกเคเบกู
อันนี้อันนี้
อันนี้มันอิทาชิ
อันนี้อันนี้ของก๊อฟโม่มึงดูนี่ก่อนโม่โม่ไปไหนเนี่ย
อะไร ดูดูดูเออนี่ อันนี้โอบิโตะ อะไรอะ
ได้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 
คุรามะ
เออ
ใช่เหรอคุรามะ
รายละเอียดค่อนข้างสวย
สวยซ่า แต่ว่ากูกู กูมาหาอีกตัวหนึ่ง ก็มานั่นโทกะ
สวย
เฮ้ย เขาติดว่ะ
ในวันนี้
โช วูคาปิบาระ
เฮ้ยตาลา
ปรักศาสตร์
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็น่ารักนะ
คาปิบาระ โอ้ยน่ารักจัง เท่าไหร่
ไหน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 
อันนี้
ไม่ไม่อันนี้น่ารักกว่าไป
สองร้อยยี่สิบ
อันนี้ไอ้เต้า อันนี้ไอ้มุก คุย
ไม่โฟกัสเลยเพื่อน
ไม่ใช่ไม่เห็นมุก
อันนี้คาปิบาระว่ะ
แปดสิบบาท
เชี่ยกูไม่น่าใจเร็วเลยว่ะถ้า
เจ็ดสิบ
ถ้ากูไม่ซื้อคนนั้นกูซื้อแบบนี้ให้น้องก็ได้
นี่แปดสิบไก่นั้นอะ
อืมแต่น้องเขาชอบโคนันไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่น้องเขาชอบคนนั้น
กูว่าอันนั้นก็ดีเพราะว่าอันนั้นเป็น limited นะเว้ยโอม
เดียวกันแต่ราคามันไม่
มันต้องพีจากจีนอ่ะอันนั้นอะ
ข้างหน้าเจ็ดสิบข้างหลังแปดสิบ
โอ
อย่าคิดเยอะเขาอาจจะแปด
้
ไอ้เชี่ยโม่
เจ็ดสิบ ไอ้นี่ชอบอันนั้นอะลูกไก่อะ
ไม่คิดเห็นยังไงบ้าง
อมพออมพออมพอนี่กูว่าน้องน้องชอบอันนี้หน้าเหมือนน้องเลยเนี่ยหน้าเหมือนเฟียสเลยนี่หน้ามะลิเนี่ยแล้วมันก็ซื้อชินจังมาใช้คู่น้อง
เออเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมจะถ่ายครับ ชอบว้าว นี่ตัวอะไรวะ ไม่ไม่ไม่ค่อยโฟกัสเลยกล้องควยเนี่ย
นี่โทรศัพท์กู
ไม่ค่อยโฟกัสเหี้ย
ไอ้จะโฟกัสหน้ากูไอ้หน้าไอ้มุกนะ
เฮ้ย ไอ้กล้องมันหลอกมันไม่ตรวจสอบเซ็นเซอร์ว่ะ
นี่ก็น่ารักนะเนี่ยดูดิ
ไหนโอ้โหไม่น่าเหมือนมึงเลยอันเนี้ย
ตัวนี้น่ารักกว่ากูชอบตัวนี้
เหมือนมึงมาก
อืม ร้อยเก้าสิบกู
เป็นดอกอะนะ
กูเหมือนทุกอย่างแหละ
มุกเป็นดอก
เจอดอกอะไร
นี่น่าเหมือน
อมิตาพุทธว่ะ
ไปเถอะมึงไหนมีหลายมึงด้วย
โม่กูอยากมีแบ็คการ์ดว่ะ
อะไร อืม ชื่ออะไรเนี่ยโคตรสวย มันเหมือนพวกเอเลี่ยนเลยโอ้โหกล้องไม่โฟกัสเลยเพื่อน ไม่คุ้นเลยพวกเนี้ย
ก่อนจะไม่มีตังค์ไปเถอะ มึงไป ไปเถอะก่อนที่จะไม่มีตังค์ได้คนละถุงแล้วเนี่ย
ลงทางไหนเดินอ้อมลงทางนู้นก็ได้
มันเอามาโอ้ย
มึงแล้วทำไมทำไมถุงต้องสีเดียว
โอ้ โห โอ้โห
ไปหากิจกรรมเล่น
ลดแสงลงหน่อย
นั่นมึง เอา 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 ยังไม่เคยเห็นกันตัว
เชี่ย
มันโกะ เกมอะไร
เชี่ยโคตรเท่ คุโรบาชิ
เราเราตั้งงบไปครึ่งหนึ่งก่อนก่อน
เออ
เดี๋ยวมันจะหมดเยอะมากกว่านี้
ไม่ขอตังค์มากับยายมาเลยอ่ะสองคนเนี่ย
เดินเดินเดิน เดินตักไต บางตัวก็ไม่เคยเห็นนะ
ไอ้เนี่ย ไอ้เจ้าป๋อง
กระชับปองเหรอ กลับมาอยู่ลูปเดิม เฮ้ยโอมันนี่คืออะไรวะ
อืม
นั่นอะ
เลโก้หนังสือเวทมนต์
เหรอเออ นึกว่าแบบเป็นพวกขุนอะไรให้เดิน
สอนตั้งแต่แสงไม่ค่อย
เออ คือ
ของของในนี้มันคุณภาพมากเลยนะ
ว่าเลโก้มันมีอะไรน่าสนใจเยอะเว้ย
มันของสำหรับชายฉกรรจ์อย่างพวกเราเนี่ย
เออ โห มีอะไรวะ ไม่มีแล้วอ่ะ มันมีเลโก้อีกอันหนึ่งอ่ะที่มันเอาไปเล่นได้ด้วย
เลโก้อะไร
อะไรนะที่เป็นคล้ายๆบอร์ดเกมอ่ะแต่เป็นเลโก้
จริงๆมันก็มีแค่แค่อันนี้ไหมที่เราซื้อมา
ใช่แต่ถ้าถ้าได้ดูอ่ะมีแค่นั้นอันเดียวที่เราเห็นแต่อันอื่นไม่เห็นไง พวกมันอยู่ไหนกันละอยู่ตรงนั้น
นู่นอะ
งั้นถ่ายรอแล้วกัน
เราเดินดูถ่ายถ่ายถ่ายไปก่อน
อืมถ่ายไป เฮ้ยบันนี่เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อันนี้มัน
สัตว์
อูมาอูมา
อูมาอูมาคอสเพลย์
เออเลยนะ
เฮ้ยท่าน
เทพเจ้ามังกร
ท่านอะไรอย่างไอ้ยีเดชาอะไรเงี้ย
เทพเจ้ามังกร
เทพเจ้าต๊อกไต
กูให้พรในหนึ่งข้อ
ไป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 
เออ จะลงหรือจะขึ้น
ลงดิ
อ่าลง
ลงทางไหนอะ
ลงทาง
แต่เมื่อกี้พี่โด่งยืนใกล้หน้ากูก็ยังไม่เห็นพี่โด่ง
ลงทางไหนอะ เอา ไม่คือลงทางไหนเนี่ย เฮ้ยทางนู้น
เราไม่มีเวลา
โอ้โห อะไร ไหน เชี่ยครบเซตเลยปะเนี่ย เชี่ยวง เขาเขาเขาเร็ว อ้าว บอกว่าพวกกู
ไอ้โม่ถ้ามึงหล่นคือไม่มีใครช่วยมึงนะ หล่นคือหล่นแล้วหล่นอีก
แม่มึงจะบอกไอ้โม่หล่นอ่ะไอ้เจียวเนี่ยได้หล่นก่อนนั่นอีก
เดี๋ยวอยากตายไหม คือผมว่าจะเข้าไปดูก่อนได้ไหมครับ
มันจะมันจะเกินงบอะครับ
ไม่ใช่ เออคือ
คือ